สวัสดีครับ วันนี้ก็กับผม Dog Heart แก้ววันนี้นะครับนะ ต้องใกล้จะ ยี่สิบ subscriber แล้วเนาะ ถ้าเกิด ยี่สิบ subscriber เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปอะไรยังไงก็อีกทีนะครับนะ โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับกด sub ให้ผมเนาะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับนะ โอเคไปเข้าคลิปกันเลย ก็คลิปวันนี้นะ ถ้าเกิดเสียงผมดูโทรมๆมาหน่อยก็ต้องขออภัยนะ คือแบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยเนาะ โอเคครับ หลังจากกลับบ้านจากเรียนเนาะ โอเคครับ วันนี้ผมเลเวลห้าสิบเจ็ดแล้วนะ วันนี้ผมว่าผมน่า ผมถ้าผมอาจจะไปเกาะทะเลทรายได้เนาะ ผมคิดว่า เออ แต่ว่าอย่าลืมครับ Noob to Pro ผมจะไม่ตัดเลยเนาะ โอเคครับนะ ถ้าเกิดเข้าใจกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ผมจะฟาร์ม pirate เหมือนเดิมเนาะ แล้วเหมือนว่า บาร์กี้มีคนแย่งไปแล้วครับ อืม น่าเศร้า แล้วคลิปโจรสลัดอยู่ตรงนี้ทำไมโจรสลัดมันกระจัดกระจายไปหมดเลยครับ มีคนมาฟาร์มก่อนผมเหรอ หรือยังไง น่าจะเลยครับโอเคครับนะ ต่อยกันเลย เสียงเอฟเฟกต์จะดังไปไหนครับ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตปรับ นี่ขนาดเอฟเฟกต์เหลือแค่นี้แล้ว ยังยังดังได้ขนาดนั้น โอ้โห สุดยอด ดังมากแล้วนะ เสียงเอฟเฟกต์เนาะ ปากี้ไม่เกิดแล้ว หรือมันเกิดแล้วมีคนล่ากเข้าไปในบ้านมันครับ หรือเปล่า ไม่มีนะครับนะ ไม่เกิดครับ ยังไม่เกิดจริงๆเนาะ โอเคครับนะ มาที่ตรงนี้กันเลย แกมาฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อไปเลยเลย คลิป Noob to Pro อาจจะมีการเร่งความเร็วเนาะ แต่ว่าจะไม่มีการตัดแน่นอนเนาะ คลิปนี้ถ้าเกิดมันแบบ ถ้าเกิดผมตัดแปลกๆก็ต้องไม่ต้องแปลกใจครับ ผมลองให้เพื่อนตัดให้เนาะ เพื่อนผมก็บอกว่าอยากจะลองตัดคลิปผมดูเนาะ ผมก็อ่ะได้ ก็ดี ผมขี้เกียจตัดอยู่แล้ว นี่มีใครไหมครับ ผมไม่มีใครที่สังเกตแล้ว โอเคไม่มีใครครับ ผมตาฝาดขออภัยครับ อืม เรียบร้อยครับ กด skill สองไป ตายหมดครับ ช่วงนี้ฟาร์มเวลค่อนข้างยากเนาะ เอาสักเวล หกสิบก่อนแล้วกันนะ นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเอาเลเวลแบบ เอ่อ หกห้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะคลิปนานเกินไปเนาะ โอเคครับนะ คลิปนี้ผมลืมใส่เพลงอ่ะ อ๋อซวยละ ไม่สิ ไม่ใช่ลืมใส่เพลงครับ ขออภัย ผมลืมปิดเพลง โอเค งั้นก็ฟังเพลงวันพีซไปเลยนะ ติดลิขสิทธิ์ก็ติดนะครับนะ ได้ไหม <laughs> โอเคครับนะ ไปฟาร์มต่อกันเลย เสียงแก๊กๆขออภัยครับ เคสโทรศัพท์ผมเนาะ เอ้ย เคส iPad ผมเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวก็ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนาะ โอเคครับ เหลือแค่ โอเคครับ อีกเซตนึงน่าตายละ แล้วก็ skill สองเรียบร้อยครับตายหมดเนาะ ผมชอบที่เป็นผมที่ฟาร์มดีนะ อืม ผมแนะนำถ้าเกิดมีตังแสนหนึ่งอย่าเพิ่งไปซื้อผลควันเนาะ ให้ไปเก็บซื้อผลไฟเลยนะครับ จะดีกว่าเนาะ โอเคครับนะ ผลชอบกับผลไฟเป็นหนึ่งในผลที่อยู่ยาวๆได้ครับ โอเคครับนะ รวบมอนมา เหมือนเดิมเลยครับ โอเคหลังจากที่มอนเข้ามาแล้ว ทำไมเองไม่เข้ามากับเขาด้วยอ่ะ เออ โอเคครับเรียบร้อยเนาะ ตายไหม ตายแค่นั้นครับ เดี๋ยว skill ผมจะฟาร์ม mastery ของผลช็อปช็อปด้วยเนาะ ผมจะได้ ง่ายๆครับ จะได้ได้ท่าสามไวๆเนาะ เทียบเวลห้าแปดแล้วผมจะอัพเรียบร้อยครับ พลังผลปีศาจผมถึงร้อยหนึ่งแล้วเนาะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะสำหรับเอ่อตอนนี้เนาะ เดี๋ยวผมไปดูหน่อยดีกว่าว่าบาร์กี้เกิดหรือยัง เออเกิดอะไรยังครับ ผมเห็น ผมตาฝาด ผมตาฝาดแล้วโอ้ยังไม่เกิดครับแสดงว่าคนนั้นเพิ่งฆ่าไปเองนะครับนะ โอ้โหซวยเลยผม โอเคครับนะ ไม่สิ คือคลิปนี้ผมไม่ตัดเลยแหละ อืม ผมยังไม่ได้ให้เพื่อนตัดให้แล้วคลิปนี้ อย่างที่ มีคนโทรมาครับ โอ้โห แย่มากครับนะ ไม่รู้ว่าคลิปมันจะถูกตัดไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอเช็คคลิปก่อน คลิปยังไม่ถูกตัดครับ โอเคครับ ดีนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะว่าผมใช้ ก็ผมก็จะแจ้งตั้งแต่ตรงนี้นะว่าผมใช้ iPad เครื่องยายอยู่นะครับนะ คือเครื่องผมอะมันสับ ไอ ดี ไม่ได้ เพราะว่าผมลืมรหัสไง โง่อะไรครับอาด่ามาเลยว่าผมโง่เนาะ ครับนะ ยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่นะ โอเคครับโอ้ผมดวงดีมากเลย ที่มันยังอยู่นานขนาดเนี้ย โอเค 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 เนี่ยครับโทรอะไรกันนักหนาครับ แต่ก็ว่าอะไรมากไม่ได้ แล้วก็เครื่องยายผมนะครับ โอเคครับนะ โอเคครับ ยี่สิบ sub เดี๋ยวผมดูก่อน ถ้าเกิดถามกันมาเยอะผมก็จะทำ คิว แอนด์ เอ ให้เนาะ ถ้าถามกวนผมไม่ตอบนะ อืม โอเคครับ เรียบร้อยนะ กาวสแมัชไป แล้วก็ท่าสอง แล้วเดี๋ยวปิดด้วยท่าหนึ่งครับ เรียบ โอ้ ไม่โดนนะครับ อะไรของเองเนี่ย มันผมเผลอไปกดเดินลงตอนกดท่าหนึ่งนะครับ เอาใหม่ ไม่โดนอีกครับ อะไรอ่ะ มีอะไรสังเกตหรือไง เออ ตายซะดีๆนะ โอเคครับนะ ต่อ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  คลิปนี้ไม่ตัดเลยนะ ไม่มีการตัดใดๆทั้งสิ้นครับนะ จะเป็นแบบเพียวๆเลยเนาะ อาจจะมีตัดใส่เพลงแต่ว่าอันนี้ผมเผลอเปิดเพลงไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็นะครับนะ ก็จะ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเนาะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนผมมาเนาะ เอาจริงๆคนที่ติดตามผมจริงๆอ่ะมีอยู่ประมาณที่ผมไม่รู้จักนะจะมีอยู่ประมาณ หกคนครับห้าหกคนเนี่ยแหละครับแต่ว่าสำหรับผมก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะที่เหลือเพื่อนผมมันไปแหวเครื่องกันมาติดตามมาหมดเลยครับนะ เออนะแต่ที่แน่ๆคือคนติดตามนั่นนะคือคุณนิวซีสามสามสี่เนาะหวังว่าจะไม่หายไปเหมือนคุณนารูโตะนะเออคุณนารูโตะ บี เค เอฟ เอฟ เนี่ยคือตอนแรกคือมาบ่อยมากอยู่ดีหายสาบสูญไปเลยครับนะแบบไร้ร่องรอยครับ หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นเนาะ ถ้าเกิดคุณยังอยู่ก็คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะ ผมจะได้รู้นะว่าคุณยังอยู่เนาะ ถ้าเกิดไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงอะนะครับนะ ผมกะ เออเดี๋ยวผมขอไม่สิว่ะเดี๋ยวค่อยไปแจ้งในประกาศข่าวสารประจำคลิป อี พี สามดีกว่านะ โอเคเนาะ All Star อัปเดต All Star หน่อยดีกว่าอัปเดตอัปเดตอัปเดตสถานการณ์ All Star หน่อยนะครับนะตอนนี้ All Star Tower Defense ของผมนี่ก็นะเลเวลก็ค่อนข้างจะสูงเนาะไม่ใช่เลเวลสิเลเออร์แต่ก็เลเวลสูงเลยเดียวแหละประมาณผมไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวไปดูในตอน comeback เลย โอเคนะครับนะอัพ melee นะครับนะเพื่อที่ให้ energy เยอะขึ้นเนาะ โอเคครับนะเนี่ยเป็น quest สุดท้ายบาร์กี้เกิดยังขอร้องครับเกิดเถอะเกิดเถอะ ยังไม่เกิดอีกครับโอ้โห ไม่เกิดสักทีนะบาร์กี้ กี้ผมฟาร์ม quest เดิมก็ได้ นี่คือผมลงทุนไม่เปิดคือทุกครั้งที่ผมอัดคลิปแบบบางครั้งผมจะลงทุนไม่เปิดพัดลมครับซึ่งวันนี้ด้วยเนาะผมจะเข้ามาในห้องเก็บเสียงไม่ใช่ห้องเก็บเสียงครับแต่ว่าเป็นห้องที่เงียบมากนะเงียบสุดๆเลยไม่มีไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้เนาะเป็นห้อง เกือบจะห้องเก็บเสียงเลยนะ ก็รู้ๆกันดีเนาะถ้าเกิดห้องเก็บเสียงมันค่อนจะร้อนเนาะ แต่ผมไม่เปิดพัดลมเลยค่อนข้างจะลงทุนเนาะแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคุณผู้ชมเนาะ ไปครับต่อ ทุบพื้น skill สอง แล้วก็ skill หนึ่ง เออยังไม่ตายครับนะ เดี๋ยวเซตนี้จบผมน่าจะเสร็จอุ้ยยังไม่ยังไม่เลเวล หกสิบอีกครับ ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดี ใกล้จะได้มุ่งหน้าสู่ทะเลทรายอะไรเงี้ยเหรอเออ ก็น่าจะได้มะหรือเปล่า โอเคครับนะ เกิดใหม่มาละ ผมจะพยายามรีบทำรีบจบเพราะตอนนี้ผมร้อนมากครับนะโอเคครับ มีเสียงแก๊กแก๊กของคิดยายผมไม่ค่อยจะชอบเลยไม่เป็นไรครับเขาให้ผมยืมก็ดีขนาดไหนละ ต่อยไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ใช้ skill สอง combo กับ skill หนึ่งอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยครับตายหมด อะไรครับ เกิดอะไรขึ้น ยังอัดอยู่ใช่ไหมโอเคครับดี ยังอัดอยู่เนาะ เกิดได้แล้วมั้งบาร์กี้ บาร์กี้เกิดแล้วครับ โอเคไปฆ่ามันกันเลย โอ้ บาร์กี้ เนี่ยครับฆ่าบาร์กี้เสร็จได้ เอ พี ถึงสามหมื่นห้าพันเลยเนาะ อือ ไม่ นี่โดนเข้าไป หนึ่งส่วนห้าเอ้ยหนึ่งส่วนสิบแล้วอุ้ย ระยะไกลเหรอเองอะ อืม ชิปแล้วครับ เดี๋ยวผมตาย ผมต้องสู้อย่างระวัดระมัดระวังละเออ ต้องแดชตลอดเวลาเนาะ แต่ก็เผื่อ energy ไว้บ้างเนาะ อะไรครับ อะไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต่อให้เขาฆ่าผม แต่ถ้าเกิดเขาฆ่าบอสได้ผมก็ได้ เออ ไม่เป็นไร ผมไม่ถือ ผมไม่ถือเนาะ โอเคอู้ผมอัพขึ้นมาสองเวลเลยครับ อัพเป็น melee ไปให้หมดเลยเนาะ โอเคครับ ผมว่า stat ผมโอเคแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมากๆนะครับนะอยู่กันไปนานๆเนาะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ